สวัสดีครับ พบกับลุงเอ็กพาแซ่บคือเก่าครับผม วันนี้ก็มาทำออเดอร์ส่งลูกค้าเช่นเคยครับผมวันหยุดนะครับวันอาทิตย์ครับผม ออเดอร์เยอะนะครับวันนี้แต่ว่า อันนี้ลูกค้าสั่งปลาเผาเกลือครับผม ก็เดี๋ยวจะมาย่างปลานะครับปลาทับทิมเผาเกลือตัวใหญ่ๆไซส์กิโลครับผม นี่ครับปลาทับทิมตัวใหญ่ๆไซส์กิโลครับผม สดไม่สดสังเกต ดวงตาครับผมใสปิ้งครับผม ลุงแอ๊กจะ ใช้ของสดๆแบบนี้ครับผมเพราะทำวันต่อวันนะครับ ไปสั่ง แม่ค้าปลา ตั้งแต่เช้ามืดครับผม เขาทำให้เรียบร้อยอันนี้ไม่ถอดเกล็ดนะครับอันนี้จะ ทำปลาทับทิมเผาเกลือครับผม เดี๋ยวขออนุญาตโปะเกลือก่อนนะครับ ทาเกลือลงไปครับผม โปะไปเลยนะครับโปะให้ทั่วทั้งตัวไปเลย ขออนุญาตใช้มือนะครับล้างเรียบร้อยแล้วครับผม โปะให้ทั่วไปเลยครับ เสร็จแล้วกลับอีกทางหนึ่ง ปลาตัวใหญ่ๆไซส์1 กิโลครับผม โอเคครับผม โอเคครับประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวไปย่างกันเลยครับ มาครับ เผากันเลยครับผม นี่ครับ วางลงไปเลยตัวใหญ่ๆไซส์กิโลครับผม เปรียบกับฝ่ามือนะครับ ตัวใหญ่มากครับผม โอเคครับเดี๋ยวย่างไปเรื่อยๆนะครับ ปลาทับทิมเผาเกลือนะครับปลาทับทิมย่างเกลือครับผม อันนี้ก็จะเป็นน้ำจิ้มครับผมลุงแอ๊กทำไปแล้วนะครับ น้ำจิ้มสามรส หรือน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ รสชาติจัดจ้านจี๊ดจ๊าดครับผม เตรียมใส่ถุง ไว้ไปส่งลูกค้าครับ น้ำจิ้มก็จะมี พริกสดนะครับพริกสดกระเทียมรากผักชีนะครับ มะนาวน้ำปลาชูรสนิดหน่อยแล้วก็น้ำตาลครับผมจะออกรสชาติ จัดจ้านเปรี้ยวๆหวานนิดนึงครับผม ไม่หวานมากนะครับ เค็มตามครับผม เรียกว่าลงตัวเลยทีเดียวครับผมกินกับปลาเผานะครับ ห่อผักแล้วก็มีขนมจีนให้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ผักสลัดครับผมมีกระหล่ำนะครับมีขึ้นช่าย กินกับปลาเผานะครับห่อขนมจีนครับผม ผักเราก็สดๆนะครับ
เช้าขึ้นมา
ย่างไฟอ่อนๆนะครับ ใส่ขี้เถ้าไปเลยครับ เมื่อกี้ไฟแรงไปหน่อยนะครับ นี่ลุงแอ๊กเติมขี้เถ้าไปแล้ว ไม่มีเตาย่างเหมือนเขาครับผม ไม่ได้ทำประจำนะครับทำเฉพาะวันหยุดครับผม ก็ใช้เตาเรานี่แหละครับ เดี๋ยวมาดูตอนกลับนะครับ
นอนอยู่บ้าน
อ้าวกลับด้านแล้วครับผม
จะเอาอะไรกิน
ก็มีไหม้นิดๆนะครับ เมื่อกี้ไฟแรงไปหน่อยครับผม ไม่ได้เอาขี้เถ้าใส่ แต่ก็สวยเหมือนเดิมครับผม ได้แล้วหนึ่งด้าน รออีกหนึ่งด้านครับผม คิดว่าน่าจะสุกแล้ว ตัวใหญ่มาก ใกล้จะได้แล้วมั้งพี่น้อง ถ่านก็ใกล้จะดับแล้วครับ จะไม่เติมนะครับ เดี๋ยวย่างไปเรื่อยๆสุกพอดี
คนไทยทุกคน ขอให้หลุดพ้น
อ้าวเสร็จเรียบร้อยครับผม เดี๋ยวไป ลงกล่องแล้วนำส่งลูกค้าได้เลยครับผม สุกแล้ว
แค่อยากบอกน้องพี่ จงทำแต่ความดี
นี่ก็ดุกฟูนะครับลุงแอ๊กก็ทอดเสร็จแล้วเช่นกันครับผม เดี๋ยวจะไปส่งลูกค้านะครับ มื้อเช้านี้มี4กล่องครับผม กรอบน่ากิน น้ำจิ้มก็ทำเรียบร้อยแล้วครับผม อ้าวจัดลงกล่องเรียบร้อยครับผม ปลาทับทิมเผาเกลือครับผม ตัวใหญ่ไซส์กิโลนะครับ มีน้ำจิ้มให้ครับผม มีผักสลัดให้ แล้วลุงแอ๊กมีขนมจีนให้ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกคนทุกท่านครับผม หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ต่อพี่ๆน้องๆนะครับ เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับผม